ช่วงนี้มาติดตามคอลัมน์ใบตองแห้งออนแอร์นะคะเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะใบตองแห้งมองว่าเกิดจากความเกลียดชังระหว่างคนสองขั้วกำลังทวีความรุนแรงขึ้นถึงขีดสุดเพราะว่าไม่ต่อสู้ในกติกาและเกิดข้อกังขาในตัวกรรมการติดตามกันในใบตองแห้งออนแอร์ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณใบตองแห้งในตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงเมื่อช่วงค่ำ
ครับ
ที่เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงและที่สำคัญคือมีผู้เสียชีวิตทั้งที่จังหวัดตราดและล่าสุดที่ราชดำริเหตุการณ์แบบนี้มองยังไงบ้างคะ
คือ ตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยผมว่ามันรุนแรงมากและที่มันมาคู่กับความรุนแรงก็คือความเกลียดชังที่มันขึ้นสูงระหว่างคนสองขั้วนะครับ ทีนี้ความรุนแรงเนี่ยนะครับมันมาโดยตลอดแล้วเราก็รู้สึกว่า มันเป็นความรุนแรงที่น่าที่ต้องประณามว่ามันเป็นสิ่งที่เศร้าเสียใจมากคือ เอาเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับที่ระเบิดที่ราชประสงค์ ซึ่งคืนก่อนก็มีแล้วก็มาที่ตราดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาที่ราชประสงค์อีกครั้งนะครับมันเป็นเหตุการณ์ที่ มันไม่เราต้องประณามว่าอย่าทำอย่างนี้นะครับไม่ว่ามันจะเป็นใครก็ตามนะครับคือผมไม่ได้อยากจะวิเคราะห์แบบว่าเฮ้ยเป็นใคร คนเราไปนั่งวิเคราะห์มากเนี่ยบางทีมันไป จะเอียงข้างเข้าตัวเอง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะถ้าเราวิเคราะห์แบบเสื้อแดงเสื้อแดงก็จะบอกว่าโอ้ยฝ่ายตรงข้ามมือที่สามทำถ้าวิเคราะห์แบบอีกข้างหนึ่งเขาก็บอกว่าโอ้โหเขมรมาทำไปนู่นอะไรอย่างนั้นนะฮะซึ่งผมคิดว่าไม่ว่าใครก็ตามมันต้องถูกประณามนะฮะแล้วก็ไม่ควรที่จะอ้างว่าเป็นเรื่องอันนี้ไม่ใช่เรื่องความเห็นต่างทางการเมืองแล้วนะครับเพราะมันแรงเกินไป
อืม ค่ะ
จนกระทั่งมันกลายเป็นนี่มันคือการที่ถ้าถูกจับได้ต่อให้บอกว่าเป็นคนเสื้อแดงทำผมก็คิดว่าเราต้องประณามว่ามันข้ามเขตของสีเสื้อไปแล้วมันเป็นฆาตกรนะครับ
ค่ะ
การที่เข้าไปยิงเขาเนี่ยนะครับขว้างระเบิดใส่เขาเนี่ยขนาดนี้มันจงใจให้คนตายและเจ็บเนี่ยมันเป็นฆาตกรนะครับมันข้ามเส้นของสีเสื้อไปแล้ว
ค่ะ
นะครับ แต่ทีนี้ในการประณามเราก็ต้องบอกว่ามันก็เหมือนกันนะครับถ้าเราย้อนไปอย่างเหตุการณ์ผ่านฟ้า คนมวลชนที่กปปส.ตาย5ศพใช่ไหมฮะเราก็ต้องเสียใจว่าอันนั้นเป็นประชาชนด้วยกันซึ่งไม่ควรจะต้องมาเสียชีวิตเพราะเหตุนี้ แต่ถ้าเราประณามเหตุการณ์นั้นเนี่ยเราก็ต้องบอกว่ามันเกิดจากการที่ตำรวจเข้าไปโดยที่เขาใช้แค่อาวุธปราบจลาจลนะครับ แล้วก็มีกองกำลังซึ่งเอาละเราอ้างคำพูดของคนฝ่ายกปปส.ได้เลยและเห็นภาพถ่ายเห็นอะไรชัดเจนนะครับว่าเป็นกองกำลังติดอาวุธที่เขาอ้างว่าเป็นนิรนามไม่ใช่คนของเขานะครับมาโจมตีตำรวจนะครับ แทบจะเรียกได้ว่ายิงตำรวจอยู่ข้างเดียว
ค่ะ
นะฮะจนกระทั่งตำรวจอีกหน่วยหนึ่งเข้าไปช่วยแล้วมันก็เกิดเหตุชุลมุนขึ้น
อืม
ซึ่งสันนิษฐานว่าตรงนั้นเองเนี่ยนะครับมันทำให้เกิดประชาชนเสียชีวิตนะฮะ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ต้องประณามว่าใช้ความรุนแรงกับตำรวจได้อย่างไรนะครับ
อืม
ทีนี้ในสภาพทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นว่า ตั้งแต่ต้นอาทิตย์ความเกลียดชังของคนสองขั้วเนี่ยมันรุนแรงขึ้นมาก
แล้วมันชัดเจน
รุนแรงขึ้นมากนะฮะอย่างวันจันทร์มันมีการแห่ไปถอนเงินธนาคารออมสินอังคารแห่ถอนเงิน แล้วก็มีการฝากกลับนะฮะผมเนี่ยตั้งฉายาว่ามันเป็นสงครามกลางเมืองทางธุรกรรม นะฮะคือคนสองข้างเนี่ย ถอนฝากถอนฝากนะฮะมันแสดงออกแบบนี้ซึ่งชัดเจนมากนะครับ
ค่ะ
แล้วมันก็ตามมาด้วยเหตุการณ์ซึ่ง เชียร์กันอย่างชัดเจนในกรณีของตำรวจกับม็อบเมื่อวันอังคารใช่ไหมฮะ เชียร์กันอย่างชัดเจนแล้วก็มันก็ตามมาด้วยเหตุการณ์ซึ่ง ศาลแพ่งนะฮะสั่งว่าแม้ให้คงพรกฉุกเฉินอยู่แต่ก็ไม่ให้ตำรวจเข้าไปสลายการชุมนุมไม่ให้รัฐมีอำนาจสลายการชุมนุม และมีคำสั่งอีกหลายข้อซึ่งมีคำถามเยอะเดี๋ยวเราต้องคุยกันต่อนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยนะครับม็อบก็เคลื่อนไหวอย่างค่อนข้างจะตามอำเภอใจนะฮะไปสรส พุทธอิสระไปที่ SC Park นะครับ
SC Park ค่ะ
แล้วก็ เกิดเหตุการณ์กรณีเงิน120,000นะครับซึ่ง ผมคิดว่าทั้งหมดนี้เนี่ย มันทำให้ความเกลียดชังของคนสองขั้วทวีขึ้นรุนแรงโดยเฉพาะ ฝั่งเสื้อแดงเองก็ทวีความเกลียดชังอย่างรุนแรงนะครับ จนกระทั่งมันมาปะทุเอาวันนี้ที่เราก็เห็นที่โคราชที่เสื้อแดงก็ ถึงขนาดระดมพล 200,000 นะครับที่พร้อมที่จะครับซึ่งเราบอกว่าเราสนับสนุนให้คนสองขั้วนยกพวกฆ่ากันไหม
ลั่นกลองลบ
เราก็คงไม่สนับสนุนแต่ถ้าเราถามว่าเราเข้าใจความเกลียดชังนี่ไหมเราควรจะทำความเข้าใจยังไง
ค่ะ
นะความเกลียดชังเนี่ยมันเกิดจากอะไรความเกลียดชังมันเกิดจากการที่เราไม่ได้ต่อสู้กันในกติกา
อืม
นะครับเราไม่ได้เคารพกติกามาตั้งแต่ต้นนะฮะว่า ทำไมถึงไม่ยึดกติกาประชาธิปไตยนะฮะกติกาประชาธิปไตยมันไม่ได้บอกว่าเลือกตั้งแล้วเนี่ยคนที่ชนะการเลือกตั้งได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง โดยปัญหาของเชิงระบบมันมีปัญหาอยู่จริง แต่ว่าถึงอย่างไรการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะผู้ชนะไม่ได้จับผู้แพ้ไปตัดฆ่าตัดหัวนะครับ ผู้ชนะเนี่ยไม่สามารถทำอะไรผู้แพ้เกินกรอบของกฎหมายได้ยังต้องมีหลักประกันเสรีภาพยังต้องมีหลักประกันของการที่คุ้มครองหลักนิติรัฐอะไรต่างๆนะซึ่ง ยกตัวอย่างว่าสมมติว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันไปสู่ความผลสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเพื่อไทยเนี่ย จะครองอำนาจ4 ปีแล้วก็สามารถที่จะกวาดล้างคุณสุเทพเข้าคุกกันหมด พรรคประชาธิปัตย์ไม่ต้องผุดไม่ต้องเกิดอีกมันไม่ใช่นะครับแต่ตรงกันข้ามสินะฮะถ้ากปปส.ชนะสิ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะถามว่าคนเสื้อแดงเนี่ยโกรธไหม เป็นความรู้สึกที่มันเป็นความโกรธที่ชอบธรรมอยู่นะ
อืม
ว่า ฝ่ายตรงข้ามเขา ลุกขึ้นมาม็อบแล้วเขาบอกว่าเขาจะยึดอำนาจ
ค่ะ
นะฮะยึดอำนาจโดยที่ฝ่ายนี้เนี่ยจะไม่มีอำนาจไม่มีสิทธิ์มีเสียงอีกต่อไปเนี่ยเพราะคุณต้อยต่ำกว่าเนี่ย ความโกรธความเกลียดอันนี้เป็นความโกรธความเกลียดที่มันถูกกระทำขึ้นมาซึ่งมันมีเหตุผลนะใช่ไหมแต่ว่าต้องระงับอารมณ์
ค่ะ
ทีนี้ปัญหาคือว่าถ้าเราจะควบคุมให้สถานการณ์มาอยู่ อีกฝ่ายก็ต้องเข้าใจนะครับและสังคมทั่วไปต้องเข้าใจว่าเราต้องหาวิธีทางตกลงกันในระบอบประชาธิปไตยใช่ไหมประชาธิปไตยคือการเลือกตั้ง
อืม
แต่การเลือกตั้งนั้นมีหลักประกัน ให้อีกฝ่ายหนึ่งแล้วต้องเข้าใจว่าถึงแม้ว่าจะยังไงก็ตามแต่เนี่ยนะครับไอ้ความแตกแยกของประเทศไทยเนี่ยมันแยกประเทศกันไม่ได้ มันแยกไม่ได้มันไม่มีทางแยกได้เพราะว่าคุณทะเลาะกันในครอบครัวด้วย ผัวเมียพี่น้องยังทะเลาะกันเลยคุณจะไปแยกกันตรงไหนคุณฆ่ากันก็ไม่ได้ฆ่ากันหมดก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นวิถีทางที่มันต้องหาทางมันต้องเจรจาตกลงกันนะฮะการตกลงที่จะอยู่ร่วมกันนะฮะอย่างฝ่ายหนึ่งเนี่ยเอาชนะได้ในการเลือกตั้งแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องมีสิทธิ์มีเสียง
อืม ค่ะ อืม
คือมันต้องไปสู่จุดนั้นมันถึงเรียกว่าการเป็นประชาธิปไตยแล้วถ้าเราไม่เคารพกติกาตัวนี้ นะครับ มันก็เกิดความโกรธแค้นขึ้นมาฝ่ายหนึ่งก็รู้สึกอัดอั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อช่วง 2-3 วันให้หลังเนี่ยความรู้สึกโกรธแค้นมันพุ่งขึ้นสูงตรงที่ความรู้สึกว่าฝั่งนั้นคือม็อบมีเส้น ใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
ความรู้สึกว่าม็อบมีเส้นเนี่ยมันทำให้เกิดความโกรธแค้น ผมไม่ได้พูดว่าความโกรธแค้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ชอบทำที่เสื้อแดงจะไปขว้างระเบิดเขาสมมุติว่ามันเป็นเสื้อแดงนะ
ค่ะ
หรือว่าไปทำร้ายเขาแต่ผมบอกว่ามันจะทำให้ห้ามความเกลียดชังไม่ได้
ที่จริงหลังจากนี้เนี่ยวันนี้ในส่วนของนปชบอกว่าลั่นกลองรบ
ครับ
แล้วก็ยืนยันว่าจะทำทุกวิถีทางให้รักษาระบอบประชาธิปไตยเขาบอกว่าฝ่ายต่อต้านทำแบบไหนคือเขาต้องลุกคืบทำตามแบบนั้นกังวลไหมหลังจากนี้การเมืองไทยจะเป็นยังไงคะประเทศเราเนี่ย
คือเขา อะไรอ่ะผมก็ไม่ได้ดูโดยละเอียดทั้งหมดนะไม่มีเวลานั่งดูหมดแต่ผมคิดว่าโดยทิศทางเนี่ยนะครับเขาก็พยายามจะ
ค่ะ อืม
ตอบโต้ในเชิงว่าอ้าวแรงมาก็แรงไปสิ
อืม
ซึ่งแม้ว่า
แต่มันจะไม่พังทั้งสองฝ่าย หรืออย่างไร
เราก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ถูกไง
ค่ะ
มันไม่ถูกไงวิธีการนี้มันไม่ถูกไงคือเราต้องยืนหยัดแต่ว่าถ้าถามว่าเราเลือกข้างเนี่ยเราเลือกข้างอะไร เราเลือกข้างการยืนหยัดในระบอบประชาธิปไตยจากการเลือกตั้งใช่ไหมครับ คือนปชเนี่ยเขาอาจจะเชิงแบบท้าทายในแง่ที่ว่า สมมุติว่าถ้าคุณทำอย่างนั้นมันก็จะเกิดอย่างนี้
อืม
เขาควรจะคิดในแง่นี้แต่ว่าโดยหลักและจุดยืนแล้วเนี่ย ถามว่าเวลาที่เราเลือกข้างเนี่ยนะครับตอนนี้มันมีสองข้างให้เลือกเท่านั้นคือ คุณเลือกการเลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้ง ถ้าคุณเลือกไม่เลือกตั้งก็คือมันก็คือไปสู่การนองเลือด ถ้าเลือกการเลือกตั้งก็คือว่าไม่ได้บอกว่าชนะแล้วปราบฝ่ายตรงข้ามในที่ผมพูดแล้วนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่า เมื่อเราต้องเลือกข้างเนี่ยมันต้องเลือกอย่างนี้ใช่ไหมฮะเลือกอย่างนี้เลือกข้างอย่างนี้คือเราเลือกเพื่อที่จะให้มีการเลือกตั้ง แต่พร้อมกันในการเลือกประชาธิปไตยหมายถึงการปกป้องคุ้มครองเสียงข้างน้อยด้วยไม่ได้บอกว่าเลือกประชาธิปไตยแล้วไปยกพวกฆ่าฝ่ายตรงข้ามมันไม่ใช่นะครับ
ค่ะ อืม
อันนั้นมันไม่ใช่ประชาธิปไตยนะครับฉะนั้นในกรอบของนปชเนี่ยผมก็คิดว่า เขาสามารถที่จะต่อต้านได้ในแง่ที่ว่า ไม่ต้องการให้มีการกระทำตามอำเภอใจนะฮะไม่ต้องการให้มีการกระทำตามอำเภอใจแต่ควรที่จะตั้งเป้านะฮะว่าไม่ใช่เรื่องของการที่แตกหักกัน
อืม
แต่นปชควรจะสร้างพลังขึ้นมาในแง่ที่เพื่อบอกว่า ให้เห็นพลังเพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยเราฆ่ากันไม่ได้นะ เพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยเราต้องมาเจรจากันนะ เราก็มีพลังคุณก็มีพลัง คุณมีคนเราก็มีคน แต่ไม่ใช่บอกว่ามาแล้วเราจะมาฆ่ากันนะ
อืม
แต่เราบอกว่าเฮ้ยเราก็มีคนเพื่อที่เราจะเจรจากัน
ค่ะ
อันนั้นมากกว่าเพื่อที่จะหาข้อตกลงกันครับ
เพราะว่าหลายคนจับตามองว่าหลังจากนี้เนี่ยการเมืองในประเทศไทยจะเป็นอย่างไรเนื่องจากว่าอีกฝ่ายหนึ่ง บอกว่าอดรนทนไม่ไหวแล้วสิ่งที่ทำ คงต้องติดตาม
ใช่ครับใช่ครับคือในความรู้สึกที่ว่าม็อบมีเส้นนะฮะมีกรรมการช่วยอะไรต่างๆนี่นะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะไปพูดได้เต็มปากในประนามอะไรใครอย่างนั้นไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องที่ว่าต้องว่ากันไปโดยรายละเอียดแต่ว่า
ค่ะ
ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นว่าม็อบมีเส้นนะฮะม็อบความรู้สึกมันก็เหมือนกับคุณแบบว่าคุณเชียร์บอลสองข้างคุณเชียร์ลิเวอร์พูลผมเชียร์แมนยู แพ้ชนะเนี่ยมันถ้ามันขาวสะอาดก็อาจจะบ่นกันแต่ว่าถ้าสมมติว่า มันชนะกันด้วยเพราะลูกโทษเพราะกรรมการ ทีนี้มันจะตีกันละ
อืม
นะแล้วก็ถ้าฝ่ายอีกฝ่ายนึงชนะเพราะกรรมการแล้วยังมาเยาะเย้ยกันอีกเนี่ยนะครับ มันระวังนะครับมันฆ่ากันตลอดเลย
ค่ะ
แบบนั้นนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังนั้นถ้าอยู่ในกฎในกรอบกติกา
ครับ
มันสามารถอยู่ได้และทำกันได้
ใช่ครับมันต้องอยู่ในกติกา
ค่ะขอบคุณคุณใบตองแห้งค่ะ